せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่สี่สิบสอง ฮึแต่ขอให้แผนการของท่านยายสำเร็จ ขอให้ชื่อเสียงเฉาโฉเปื้อนราคีของนางเจ้าเว่ยแพร่สะพัดไปทั่ว ให้มันไม่มีหน้ากลับถงเยี่ยน เท่านี้ก็นับว่าดีเหมือนกัน ถูกโจรป่าลักพาตัวข้ามวันข้ามคืน กลับมาจะเป็นผู้เป็นคนอยู่ได้อีกหรือ เสียงคำคนคอรหาในใต้ได้อีกเล่า ไม่แน่มันอาจจะผูกคอตายเอง เพื่อหนีชื่อเสียงแปดเปื้อน เช่นนั้นก็นับว่าไม่เสียแรงเปล่า คิดแล้วหญิงสาวก็หัวเราะ หยิบชาขึ้นมาจิบอย่างเบิกบานใจ กลับจวนเช่นนี้ก็ดีเหมือนกันนะเจ้าคะ บ่าวคิดถึงจวนแล้ว เสี่ยวชิงอยากพาเปลี่ยนเรื่องจึงเอ่ยปากขึ้น ฮะ คิดถึงงั้นหรือ กลับไปคงเจอนางพวกนั้นเสนอหน้าสลอน น่ารำคาญนัก บุตรสาวในจวนหลิวไม่ได้มีเพียงหลิวเจ้าเว่ยและหลิวเจ้าอี้ ยังมีอีกสามคนที่เกิดจากอนุ หากพวกนางเป็นพวกสงบเสงี่ยมอยู่ในเรือนหลังก็แล้วไปเถิด แต่เพราะสตรีต้าถงหากมีความสามารถก็จะได้รับการยกย่อง พวกนางเลยพยายามฝึกศาสตร์ศิลป์ของสตรีกันอย่างเอาเป็นเอาตาย และพยายามหาช่องเพื่อแสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์อยู่เสมอ ทำให้หลิวเจ้าอี้รำคาญตาทุกครั้ง ยิ่งหลิวเจ้าเว่ยที่เป็นเลิศด้านรูปโฉม และมีชาติกำเนิดสูงที่สุดในหมู่พวกนาง ถูกขับไล่ไปอยู่จิ้นหยาง บุตรีอนุทั้งหลายก็คล้ายได้ติดปีก เพราะไม่มีพี่สาวคอยกดข่มอีก ส่วนหลิวเจ้าอี้นั้น แม้จะได้เลื่อนฐานะเป็นบุตรีภรรยาเอก แต่เพราะวัยเด็กโตมาด้วยกัน ต่างมีฐานะเป็นลูกอนุเหมือนกัน พวกน้องสาวคนอื่นจึงไม่ได้ยกย่องนางต่างจากเดิม บางคราวก็ยังทำเหมือนนางเป็นบุตรอนุดังเดิม ทำให้หลิวเจ้าอี้แค้นใจอยู่เสมอ คุณหนูคนอื่นก็แค่บุตรีอนุ คุณหนูอย่าไปใส่ใจพวกนางเลยเจ้าค่ะ อีกอย่างพวกนางก็ไม่มีโอกาสออกจากจวนบ่อยๆ โอกาสจะได้แสดงความสามารถก็แทบจะไม่มี เพียงแต่คอยฝันกลางวันเท่านั้น ท่านอย่าได้เก็บพวกนางมาใส่ใจเลยนะเจ้าคะ เสี่ยวชิงรีบพัดให้หลิวเจ้าอี้อย่างประจบประแจง เพื่อให้คุณหนูอารมณ์ดีขึ้น หลิวเจ้าอี้ฟังแล้วก็คลายความหงุดหงิดลง จริงอยู่ที่ต้าถงเทิดทูนคนมีความสามารถ โดยไม่เกี่ยงชาติกำเนิด แต่บุตรภรรยาเอกกับอนุนั้นมีความต่าง บุตรีอนุหากคิดจะยกฐานะต้องแสดงความสามารถของตนเสียก่อน แต่จะไปแสดงที่ใดเล่า ผู้ดีมีหน้ามีตาทั้งหลาย มีหรือจะแจกแจงเทียบเชิญบุตรอนุมาร่วมงานเลี้ยงของตน หรืองานของราชวงศ์ก็ต้องคำนึงถึงสายเลือดและหน้าตาของตระกูล การแสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์นั้น พูดง่ายแต่ทำยาก ยามมีเทียบเชิญงานเลี้ยงต่างๆ ฮูหยินเอกย่อมเป็นคนคอยจัดการ มีหรือสตรีเหล่านั้นจะยอมให้ลูกอนุ มีโอกาสได้เสนอหน้ายกตนขึ้น เทียบเคียงกับลูกของพวกนาง เพียงมีน้ำใจให้ติดตามไปร่วมงาน ก็นับว่าเป็นบุญคุณแล้ว ครั้นจะให้มีโอกาสแสดงความสามารถโดดเด่นเกินหน้า ก็คงมีแต่ฝันเท่านั้น หากลูกอนุยกฐานะให้ตนเองได้ มารดาของพวกนางก็จะพลอยมีหน้ามีตาไปด้วย เช่นนี้อำนาจในบ้านจะต้องสับสนเอ็นเอียง พวกฮูหยินเอก แม้ไม่อยากขวางก็ต้องขวาง ดังนั้นแม้ธรรมเนียมจะกล่าวเปิดกว้าง ให้ผู้มีความสามารถไม่เกี่ยงชาติกำเนิด แต่เวทีที่จะแสดงได้จนมีชื่อเสียงเลื่องลือ เป็นที่ยอมรับได้นั้น น้อยเสียจนไม่อาจนับนิ้วได้ด้วยซ้ำ หลิวเจ้าอี้ในฐานะที่เคยเป็นทั้งบุตรีอนุและบุตรีภรรยาเอก นางรู้ซึ้งถึงความขมขื่นของการเป็นลูกอนุดี การที่นางพยายามฝึกฝนอย่างมีหวังว่าสักวันจะได้แสดงให้คนเห็น และเป็นที่ยอมรับนั้นเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อที่สุด ยามที่นางได้ยกฐานะแล้ว นางจึงตระหนักโอกาสและความแตกต่างระหว่างภรรยาเอกกับบุตรอนุนั้น มีช่องว่างราวกับแผ่นฟ้าและเหวลึก เพียงเกิดมาจากภรรยาเอก นางไม่ต้องมีความสามารถใด ไม่ต้องฝึกฝนดิ้นรน ก็สามารถได้รับคำชม และเป็นที่ยอมรับได้ กลับกัน บุตรีอนุที่น่าขัน ต้องคอยเคี่ยวเข็นตัวเอง พวกนางล้วนไร้เดียงสา ฝันเฟื่องว่าสักวันจะใช้ความสามารถเพื่อยกฐานะ แต่ท้ายสุดยังไม่ถึงวันนั้นก็ต้องแต่งออกไป เป็นอนุรับใช้ยกน้ำชาให้สตรีเรือนอื่น วนเวียนเป็นบ่วงกรรมอยู่เช่นนี้ทุกจวนไป ตอนยังเด็ก นางเคยเห็นหลิวเจ้าเว่ยไปงานเลี้ยงตามจวนต่างๆ บางครั้งก็ได้เข้าวัง ถึงขั้นได้วิ่งเล่นกับพวกองค์ชาย จนพวกบ่าวที่ติดตามไป เอามาเล่าอวดไปทั่ว เด็กหญิงหน้าตางดงามบริสุทธิ์ การแต่งกายที่พิถีพิถัน มีแค่รองเท้าคู่เดียวของหลิวเจ้าเว่ย ก็ราคาแพงกว่าเสื้อผ้าทั้งชุดของนาง ยิ่งเห็นว่าบางครั้งหลิวเจ้าเว่ยงองแงไม่อยากออกจากจวน ทั้งที่แต่งตัวงดงาม ราวกับเทพธิดาน้อยขนาดนั้น หลิวเจ้าอี้ยิ่งรู้สึกริษยา บุตรีอนุไม่อาจออกจากเรือนได้โดยง่าย ยกเว้นพ้นวัยปักปิ่นแล้ว ถึงจะมีสิทธิ์ตามฮูหยินเอกไปงานเลี้ยงต่างๆ เพื่อหาคู่ครอง ดังนั้นวัยเด็กของนางจึงแทบจะถูกขังอยู่ในจวนหลิว มีหรือจะได้ไปวิ่งเล่นในวัง จะได้เป็นสหายกับองค์ชายอย่างหลิวเจ้าเว่ย แต่หลิวเจ้าเว่ยกลับไม่พอใจ เอาแต่บ่นไม่หยุด เทียบกันแล้วช่างชวนให้คนมองรังเกียจจริงๆ ยิ่งยามโตมา นางได้ยินอาจารย์สอนถึงการยกฐานะของบุตรีอนุภรรยา หากมีความสามารถจนเป็นที่ยอมรับ ช่วยสร้างชื่อให้ตระกูล ก็จะได้มีฐานะเทียบเคียงกับบุตรีภรรยาเอก นางเองก็คิดอยากยกฐานะ จึงพยายามเรียนรู้ทุกวิชา แม้จะไม่มีพรสวรรค์ แต่ก็อดทนจนมีฝีมือขึ้นมาบ้าง ทว่ายามที่ต้องเรียนด้วยกัน ในขณะที่นางต้องฝึกฝนอย่างจริงจัง หลิวเจ้าเว่ยกลับเรียนเพียงผ่านๆเท่านั้น หลิวเจ้าเว่ยไม่ใส่ใจเรียนรู้ให้ลึกซึ้ง ไม่สนใจเลยว่าฝีมือตนจะอยู่ในระดับไหน คล้ายเรียนรู้ให้จบไปวันๆ แต่แค่นั้นกลับไม่มีใครดูแคลน หรือรังเกียจนาง ไปที่ใดก็มีแต่คนยกยอรูปโฉมเลอเลิศของนาง และยอมรับนาง เพราะเป็นบุตรีภรรยาเอก แม้นไร้ความสามารถ เกียจคร้าน และโง่เขลา ก็ไม่มีใครกล้าว่าสิ่งใดนาง กลับกัน ยามที่บุตรอนุในจวนหลิว พยายามแย่งชิงความโดดเด่น พยายามแข่งขันกัน ฝึกฝนศาสตร์ศิลป์ต่างๆ เพื่อจะได้ร่วมแสดง แม้แต่ในงานเลี้ยงเล็กๆของจวน มันช่างน่าสมเพช ดวงตาของหลิวเจ้าอี้ทะมึนลึก นางหวนคิดถึงวัยเด็ก แล้วรู้สึกอัดอั้นอยู่ในจิตใจ คล้ายปลายลิ้นแตะถูกรสชาติขมปร่า แต่ต้องกลืนมันลงคอ เอ๊ะ จู่ๆรถม้าก็โยกคลอน ก่อนจะหยุดลงอย่างกระทันหัน ทำให้ทั้งหลิวเจ้าอี้และเสี่ยวชิง ต้องจับกรอบหน้าต่างไว้ ไม่ให้ตนถลาไปชนผนังไม้ ออกไปดูสิ ผู้เป็นนายสั่งเสี่ยวชิงเสียงไม่พอใจ หลิวเจ้าอี้หยัดกายนั่งตัวตรง แล้วจัดการเสื้อผ้าตัวเองให้เข้าที่เข้าทาง รอบ่าวกลับมาแจ้งข่าว สาวใช้ลุกออกไปด้านนอกครู่หนึ่ง ก็เปิดประตูรถม้าชะโงกเข้ามารายงาน คุณหนูเจ้าคะ หน้าประตูเมืองมีคนต่อแถวยาวเหยียด ขบวนเราจึงต้องรอเจ้าค่ะ รองั้นหรือ เมืองถงเยี่ยนเป็นเมืองหลวงของต้าถง ในแต่ละวันมีคนเข้าออกมากเป็นปกติ แต่การให้ขบวนขุนนางใหญ่รอ นี่ไม่นับว่าปกติเท่าใดนัก เจ้าอี้ขยับลุกออกไปมองประตู ก็เห็นแถวทั้งคน รถม้า เกวียน แน่นประตูเมืองจนยาวสุดลูกหูลูกตา คนพวกนี้เป็นใครกัน เหตุใดจึงแห่เข้าถงเยี่ยนกันยามนี้ คุณหนูลืมไปแล้วหรือเจ้าคะ อีกไม่นานจะมีการสอบเคอจี คนเหล่านี้คงเป็นบัณฑิตที่เข้ามาเตรียมตัวในเมืองหลวง บัณฑิต หลิวเจ้าอี้แค่นเสียงร้องอย่างดูถูก นางไม่เห็นบัณฑิตพวกนี้อยู่ในสายตาเท่าใด เพราะดวงตานางมีไว้จับคนชั้นสูง อย่างเหล่าองค์ชายเป็นหลัก กับแค่บัณฑิตชายที่พยายามจะปีนป่ายสอบขุนนาง นับว่าเป็นอะไรได้ หญิงสาวถอยกลับไปกระแทกก้นนั่งอย่างรำคาญใจ อากาศร้อนจนเหงื่อท่วมกายเช่นนี้ ยังต้องมาติดแถวรอเข้าเมือง นางกลัวว่าตนจะสุกตายอยู่ในรถม้าเสียก่อน หลิวเจ้าอี้หน้าบูด โบกพัดในมือแรงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะหันไปตวัดเปิดม่านหน้าต่างเพื่อจะรับลม แต่ในจังหวะนั้นกลับพบกับขบวนของบัณฑิตผู้หนึ่งที่กำลังจะเคลื่อนผ่านไป ชายหนุ่มในชุดสีน้ำเงินบนหลังม้านั่นสะกดสายตาของหลิวเจ้าอี้จนหญิงสาวลืมตัว ผิวขาวกระจ่างราวกับน้ำนมของเขา ยามที่ต้องแดดเช่นนี้ กลับยิ่งทำให้รอบกายดูสว่างไสว ใบหน้าได้รูปหมดจดคมคาย รูปโฉมโดดเด่น ดูราวกับเทพบุตรที่ลงมาโปรดใต้หล้า แม้หัวคิ้วกระบี่จะไม่คลายออก หรือใบหน้าจะไม่มีรอยยิ้มอ่อนโยนละมุนละไม แต่ชายผู้นี้กลับให้ความรู้สึกคล้ายลมเย็นที่พัดชโลมหัวใจผู้คน รูปงามเป็นเลิศ หลิวเจ้าอี้อดยอมรับไม่ได้ว่าเขางามเสียยิ่งกว่าอันอ๋องคนรักของนาง ดวงตาเป็นประกายของหญิงสาว จับจ้องอยู่บนใบหน้าของบัณฑิตหนุ่มที่นั่งอยู่บนหลังม้าอย่างองอาจ ท่วงท่าสง่างามของเขากระตุกหัวใจของหญิงสาวให้เต้นกระหน่ำ ดูจากการแต่งกายของเขาคงมาจากตระกูลมีฐานะแน่ อายุน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับอู่เหวินซวน หญิงสาวจ้องอีกฝ่ายไม่หยุด ตั้งแต่หัวจรดเท้า ชายหนุ่มจับบังเหียนมองฝ่าแดด ไปยังประตูเมืองเงียบๆ ไม่ได้ใส่ใจสายตาของคนรอบข้าง แต่สำหรับหลิวเจ้าอี้นั้น เพียงแค่ดวงตาเหี่ยวนั่นปลายมองผ่านมาที่นางเล็กน้อย หญิงสาวก็แทบลืมหายใจ นางอ้าปากค้างอยู่อย่างนั้น แม้ว่าเขาจะควบม้าผ่านไปแล้ว แต่นางก็ยังนิ่งอึ้งอย่างตกตะลึง หลิวเจ้าอี้รู้สึกราวกับใจของตนถูกกระชากออกไปจากอก หลุดลอยหายไปในยามนั้นเอง อาเจินเร่งมาถึงจิ้นหยางในตอนสายของวัน นางรีบมุ่งตรงกับจวนสกุลเถา ก่อนจะลอบหาทางเข้าไปรายงานนายท่านผู้เฒ่า ซึ่งทันทีที่เถาเต๋อชวนรู้เรื่อง สีหน้าของเขาก็บิดเบี้ยวทะมึนตึง ยากจะอธิบาย ท่านผู้เฒ่าเรียกตัวบ่าวชายที่ไว้ใจได้มารวมตัว ก่อนจะสั่งให้ออกจากเมืองไปอย่างเงียบๆในวันนั้นเอง โดยใช้เส้นทางอ้อม ไม่ให้เป็นที่สังเกตของชาวบ้าน สายของสกุลเจินที่รอฟังข่าวแจ้งค้นหาย หรือขอความช่วยเหลือให้ค้นหาคุณหนูหลิวอยู่ กลับไม่ได้รับข่าว ยามไปสอดส่องจวนสกุลเถา ก็เห็นว่าทุกอย่างสงบเงียบ ราวกับไม่มีเรื่องร้ายใดเกิดขึ้น ตัวเขาที่มีหน้าที่ขยายข่าวหลิวเจ้าเว่ยถูกจับ ให้แพร่ไปทั้งเมืองนั้น ได้แต่ลังเลใจ เพราะกลัวว่าพวกที่โจมตีรถม้าจะทำงานกันผิดพลาด ถ้าเขาปล่อยข่าวออกไป พวกทหารจะต้องแห่ออกไปแน่ นั่นอาจจะกลายเป็นสร้างหายนะให้กับรังโจรของตนเอง ยิ่งนานก็ยิ่งเงียบสนิท จนทำให้สายผู้นี้รู้สึกกระวนกระวายใจ ท้ายที่สุดจึงควบม้าออกจากจิ้นหยาง เพื่อไปดูลาดเลาในป่า เพื่อไม่เป็นไปตามแผนเดิม เขาจะได้หาทางหนีทีไล่แทน เหล่าต้านเป็นหัวหน้าหน่วยทหารรักษาเมืองผู้หนึ่งในจิ้นหยาง แต่บ้านเดิมของเขาอยู่ที่อำเภอลั่วเหยา ในครอบครัวอาศัยการทำเกษตรทำมาหากินเป็นอาชีพหลัก แต่เมื่อสามปีก่อนเกิดโรคระบาดในพืช ทำให้อำเภอลั่วเหยาลำบากมาก เสนาบดีเจินเป็นผู้แทนพระองค์ไปตรวจตราที่นั่น ได้ช่วยเหลือชาวบ้านเอาไว้ไม่น้อย ทั้งยังช่วยซื้อพืชผลของครอบครัวเหล่าต้านไปเป็นพิเศษ ทำให้คนในครอบครัวได้ลืมตาอ้าปากจากสภาพแร้นแค้น ทั้งหลังจากนั้นยังได้รับการอุ้มชูจากสกุลเจิน ทำให้ครอบครัวเขามีฐานะขึ้นมาในอำเภอลั่วเหยา สกุลเจินนับว่ามีบุญคุณต่อเหล่าต้านมาก ดังนั้นยามนี้เขาจึงลังเลในแผนการเล่นงานหลิวเจ้าเว่ยนี้ ฮูหยินผู้เฒ่าเจินกลัวพวกโจรป่าจะทำการไม่รอบคอบ จึงติดต่อให้เหล่าต้านช่วยจัดการเพิ่มอีกแรง ในฐานะทหารรักษาเมือง หากมีคนมาแจ้งทางการว่าหลิวเจ้าเว่ยหายไป ก็ให้เขานำทหารออกไปช่วยค้นหา แต่ให้รั้งรอข้ามคืนก่อนถึงจะหาตัวพบ แต่แม้สกุลเจินจะมีบุญคุณท่วมหัว ทว่าสกุลเถาเป็นเช่นไร คนในเมืองจิ้นหยางย่อมรู้ดี ดูอย่างล่าสุด ตอนกองทัพเอี้ยนเหอมาตั้งค่ายในจิ้นหยาง ผู้คนป่วยล้มตายขาดอาหาร ก็มีบ้านสกุลเถาบริจาคเสบียงช่วยเหลือ คุณหนูหลิวหลานสาวของเถาเต๋อชวนก็มีชื่อเสียงเรื่องใจบุญสุนทาน นางไปไหว้พระที่วัดเป็นประจำจนผู้คนเลื่องลือ เหล่าต้านหนักใจกับคำขอของคนสกุลเจิน การจะเล่นงานคนดีเช่นนี้ช่างชวนให้คนลำบากใจโดยแท้ เขาผวาพะวงอยู่ครึ่งค่อนวัน แต่กลับไม่มีคนมาแจ้งทางการแม้แต่คนเดียว สกุลเถาก็เงียบสงบไร้คลื่นลม กลายเป็นว่าทหารหนุ่มเริ่มกังวลว่าแผนการของผู้มีพระคุณคงใช้ไม่ได้ผลเสียแล้ว แม้จะนึกกังวล แต่ก็แอบดีใจอยู่ลึกๆที่คลื่นลมยังสงบ เขากลับบ้านไปนอนพัก และเตรียมจะเข้าเวรในเช้าตรู่วันถัดมาอย่างสบายอารมณ์ แต่ตอนที่ไปถึงประตูเมืองอีกครั้ง กลับพบพวกพ่อค้าเร่ที่กำลังหน้าตาตื่นแจ้งความ เหล่าต้านดูออกว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่สกุลเจินจ้างมา เสียงตะโกนโวยวายว่าเห็นโจรป่าจับตัวคุณหนูหลิวเจ้าเว่ยดังลั่น เรียกให้ผู้คนโดยรอบสนใจ ใจของนายทหารหนุ่มเต้นกระหน่ำ จะกลับตัวยามนี้ก็ไม่ทันเสียแล้ว หนึ่งในพ่อค้าพวกนั้นส่งสัญญาณให้เขารับช่วงเล่นละครต่อ แผ่นหลังของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ขณะที่ยืนปิดปากเงียบอยู่ด้านข้างเพื่อนทหารที่รับเรื่อง เจ้าบอกว่าโจรป่าจับคุณหนูหลิวไปเช่นนั้นหรือ เสียงเอะอะของพวกทหารตะโกนถามขึ้น พ่อค้าที่เหงื่อโซมกายสีหน้าตื่นตระหนก รีบพรั่งพรูคำตอบ ราวกับคนเสียขวัญ ใช่แล้วไต่เท้า รีบส่งคนออกไปตามหาเถอะ หากเป็นคนบ้านสกุลเถา เหตุใดไม่มีคนจากสกุลเถามาแจ้งเหตุเลยสักคน นายทหารตั้งข้อสังเกต พ่อค้าผู้นั้นปาดเหงื่อแล้วกล่าว ก็เพราะคนที่ติดตามคุณหนูหลิว ล้วนถูกโจรป่าเล่นงานจนเตลิดกันไปคนละทิศ บ้างก็ตายแล้ว คงไม่มีใครกลับมาแจ้งคนสกุลเถา ป่านนี้คนสกุลเถาอาจจะยังไม่รู้ว่าบุตรหลานตกอยู่ในน้ำมือโจรป่า ได้ยินเสียงพูดดังนั้น คนโดยรอบก็ฮือฮากันขึ้นมา คุณหนูหลิวที่งามราวกับเทพธิดา ถูกโจรป่าฉุดคร่าเช่นนี้ ชะตากรรมจะเป็นเช่นไร นายทหารมีสีหน้าลังเล เพราะเกรงใจสกุลเถาอยู่บ้าง เขาหันกลับมาหาเหล่าต้าน เหล่าต้าน เจ้าพาคนไปแจ้งท่านผู้เฒ่าสกุลเถาเถอะ ถ้ามีเรื่องอย่างที่ว่าจริง ค่อยพาคนไปค้นหาในป่า การจะนำกำลังออกนอกเมืองนั้น ต้องเป็นเรื่องเร่งด่วนฉุกเฉิน และมีมูลเหตุชัดเจน แม้ท่าทางพ่อค้าที่แจ้งข่าวจะไม่มีพิรุธ แต่พวกเขาควรรอบคอบเอาไว้ก่อน ได้ เช่นนั้นก็ไปจวนสกุลเถากัน ทหารหลายนายตามเหล่าต้านไปด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ผู้คนที่รู้ข่าวเองก็เดินตามหลังไปมุงดู ยิ่งผ่านบ้านเรือนคนก็ยิ่งมาก เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ หากต้องค้นหาจริง อาจจะต้องระดมคนในเมืองออกไปช่วย ยามเมื่อถึงประตูจวนสกุลเถา ทั้งทหารและชาวบ้านล้วนออกันเต็มไปหมดราวกับคลื่นคน เหล่าต้านทุบประตูจวนสกุลเถาเสียงดัง พลางตะโกนเรียกคนด้านในที่เงียบสนิท นานหลายอึดใจจึงมีบ่าวออกมาเปิดประตู ใต้เท้า พวกท่านพาคนมากมายมาที่จวนเถาทำไมขอรับ บ่าวที่มาเปิดประตูค้อมกายให้เหล่าทหาร แล้วส่งเสียงถาม เหล่าต้านแม้จะหวาดหวั่นในใจ แต่เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เขาจำใจต้องทำตามคำที่คนสกุลเจินสั่ง ชายหนุ่มตะเบงเสียงราวกับจะประกาศให้ผู้คนในที่นั้นได้รับรู้ด้วย มีพ่อค้าที่เพิ่งเข้าเมือง มาแจ้งว่าเห็นรถม้าของคนสกุลเถาถูกโจรป่าโจมตี ทั้งยังเห็นว่าคุณหนูหลิวเจ้าเว่ยถูกฉุดไปกับพวกโจร ข้าจึงอยากมาถามความเจ้านายของพวกเจ้าว่า มีเรื่องเช่นนี้จริงหรือไม่ หากคุณหนูมีภัยจริง พวกข้าจะได้สั่งทหารออกไปตามหาที่นอกเมือง เสียงของเหล่าต้านดังลั่น ทำให้คนโดยรอบจินตนาการไปไกล จนยกมือขึ้นทาบอก นึกหวั่นใจในชะตาชีวิตของคุณหนูหลิว แม้กลับมาได้ คนก็คงไม่เป็นคนเสียแล้ว ไต่เท้าอย่าได้พูดจาเหลวไหล จวนสกุลเถาหาได้มีเรื่องเช่นนี้ พ่อบ้านสกุลเถาที่เดินตามมาดู รีบกล่าวแทนบ่าวเปิดประตู ท่านประกาศออกไปเช่นนี้ คนจะเข้าใจผิด ทั้งยังทำให้คนหนูของเราแปดเปื้อน โปรดระวังคำพูดด้วย พ่อบ้านมีสีหน้าดำมืด จ้องเหล่าต้านอย่างเอาเรื่อง เหล่าต้านรู้สึกร้อนตัว และรู้สึกคล้ายถูกลบหลู่ จึงตะโกนโต้ไป หมายความว่าอย่างไร คนสกุลเถาไม่สนใจใยดี ว่าคุณหนูหลิวจะเจ็บจะเป็นเช่นไรอยู่ในป่าหรือ เหตุใดจึงไม่คิดเร่งไปดูดำดูดีนาง เหล่าต้านว่าจบ ผู้คนที่มุงดูก็พยักหน้าเห็นด้วย คล้ายว่าสกุลเถาแล้งน้ำใจ หลานสาวถูกโจรป่าฉุด ยังทำตนนิ่งสงบอยู่ได้ มัวแต่คิดจะรักษาหน้าวงตระกูลหรือไร ชีวิตคนไม่สำคัญกว่าหรือ เหล่าต้านได้แรงยุจากผู้คนก็ว่าขึ้นอีก ใบหน้าของพ่อบ้านสกุลเถาดำทะมึนขึ้น ข้าบอกท่านทั้งหลายแล้วว่าจวนของข้าไม่มีเรื่องเช่นนี้โจรป่าอะไรล้วนไร้สาระทั้งสิ้นขอพวกท่านให้แยกย้ายไปเถอะ นี่มันอะไรกันพ่อค้าคนที่มาแจ้งเหตุแทรกกายเข้ามาจนถึงหน้าประตูจวนข้าดันด้นฝ่าวงล้อมพวกโจรมาเพราะหวังจะช่วยหลานสาวของบ้านเจ้าแต่พวกเจ้ากลับคิดจะปิดประตูหนีเช่นนี้ไม่ใจดำเกินไปหรืออย่างไรนั่นก็ลูกหลานบ้านเจ้านะ
เขาตะโกนว่าเสียงดังเพื่อจงใจทำลายชื่อเสียงสกุลเถา
ถึงแม้ข้ามคืนมาป่านนี้นางอาจจะถูกชำเราย่ำยีให้แปดเปื้อนแต่ลูกก็คือลูกแม่เสือยังไม่กินลูกตัวเองแต่สกุลเถาของพวกเจ้ากลับคิดจะทิ้งนางไว้ในป่าให้เป็นเมียพวกโจรไม่ดูดำดูดีเช่นนี้นับว่าเป็นอะไร
เสียงวิจารณ์เซ็งแซ่ไปทั่วพ่อบ้านสกุลเถารู้สึกว่าในหัวเดือดปุดปุดดวงตาของเขาแดงก่ำ
เหลวไหลคุณหนูของพวกข้ามาถึงเรือนตั้งแต่เมื่อวานจะไปถูกพวกโจรป่าฉุดคร่าได้อย่างไรหยุดสาดน้ำสกปรกใส่นางได้แล้ว
พ่อบ้านตะเบงเสียงออกไปก็ทำให้ทั่วบริเวณเงียบกริบลงพ่อค้ามีสายตาหลุกหลิกครุ่นคิดอยู่แวบหนึ่งก็ตบอกกล่าวอย่างมั่นใจ
หากไม่ใช่คุณหนูหลิวแล้วสตรีที่ข้าพบเป็นใครเล่าข้าเห็นเต็มสองตาว่านางถูกโจรป่าลากไปพวกท่านอย่ามาปิดบังกันเลย
เพราะคนสกุลเจินไม่เคยทำงานพลาดเขาจึงแน่ใจว่าหลิวเจ้าเว่ยยังอยู่ในป่าแน่ถึงหนีมาได้ก็ไม่มีทางรอดกลับมาทันถึงจิ้นหยางในเวลานี้ ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ